ขอบใจละลายขอบใจละลาย ยังเทือเด้อ
ตาแพงแท้
สบายดี สบายดี สบายดีกว่าเนาะ เอานั่งเล่นคนเดียววะนี่
อืม
อืมอยู่คนเดียววะ เออนี่เห็นขนมแล้ว
อ่าตาแพงแท้
สาธุ
สาธุ
หูกินได้ป่ะ ได้
ได้โอ้
เห็นเพื่อนเห็นคาแรมก้อนหมูเลยเนาะ
อ่า
แกะ
ป้าโถ
เอาตัวนี้เหรอกล้วยจะเอาตัวไหน ตัวนี้เอ
ว้า ว
อ
เลือกเองอีก
เลือกเองจริงเนาะ
แพงด้วยอ่า
นี่อ่ะ เออ
ขอบใจแน่
ขอบใจ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนท่าซ้นกันก่อน
ถ้าชนกันก่อนถ้าต่ำกันก่อน
นี่
โอ้โห
โอ้ อ่ะ
อ่า
เอาสองอันเลย
โอ้
อ่ะซน ซน
ตามกัน
อ่า อืม อืม
โอ้เยิ้มเยิ้ม
อืม แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
แพงเนาะกล้วยคำพูแพงมันบอก เออ
ซน หาก็เริ่มเรียนบ่ เรียนอยู่ห้องไหนละ หืม เรียนอยู่ห้องไหน
สามปี
หืม
อนุบาล อืม
สามปี
อืม
สามพันสองร้อยคนตาแพงกล้วยบอ
อืมแนมกล้อง เอฟ ซี
สวัสดี เอฟ ซี นะ
ดี
สวัสดี
อุ้ยเราเองเนาะ
แซ่บบ่ กล้วยแซ่บบ่แซ่บ
ครับ เอากินต่อ
<laughs>
จับ
จับเอาจับเอา
จับ
อืม
อ่ะมีของมาต้อนพร้อมนี่
ว้าว
อันนี้ก็คือ นี่
กินแล้ว
นี่ไม่ยังนี่ ไม่ยัง
กินแล้ว
เนี่ย
หืม
ส
สบู่ครีมอาบน้ำยาสระผมเนาะนี่เอาไปเอาจับ
ใจแน่
ขอบใจ
เป็นห่วงกินอยู่
อืมขอบใจ อันนี้มนต์คุบะมามามาพี่ได้บอ <laughs> เออมานั่งล้มกันเนาะอันนี้แพมเพิร์สเอาบอ
เอา
เอา โอ้ยปฏิเสธเนาะ
เอาเบอร์ทุกอย่างเลยเอาเหรอ
จะบู
จับบู
จะบูปลาคาโลเอาบอ
โอ้เสร็จละ
โอ้ยเสร็จละ
ผู้ประเด็นสู้ลงมา
นี่นี่ยังนี่ เชื่อ
สลัด